ของท่านนะครับ
ทุกท่านอย่าเพิ่งหนีไปไหนนะคะ
ขอบคุณของท่านด้วย
การแสดงของเรายัง
บางคนไม่ยังไม่ทานข้าวเลยจนเล็กเนี่ยเอานมให้ก่อนก็ได้นะครับ ดื่มนม ทุกวันร่างกายแข็งแรงเจริญเติบโตสูงขึ้นยังครับเจ้าภาพ
ไปถ่ายภาพนิ่งในร่มไปถ่ายในร่มไปลูกไป
บ้านท่าโพไทย
มองกล้องมองกล้องลูกมองกล้อง มองกล้องลูก
ตัวอยู่นะคะต้องรอสักครู่
มองกล้องแล้ว มองกล้องลูก
ครับผม ตอนนี้ก็ขอขอบคุณท่านสสของเรานะครับสสจังหวัดหนองบัวลำภู ตอนนี้ท่านกำลังเดินพบปะประชาชนของท่านอยู่นะครับให้กำลังใจให้ความอบอุ่น ทางโรงเรียนบ้านพร้าวพร้อมด้วย ผู้นำเยาวชนผู้ปกครองทั้ง5หมู่บ้านก็ขอกราบขอบพระคุณท่านเป็นอย่างสูงนะครับที่ให้เกียรติสละเวลามาเป็นประธานและให้กำลังใจ ในการจัดกีฬาสีชุมชนสัมพันธ์ประจำปี 2553 ในวันนี้นะครับขอขอบคุณท่านเป็นอย่างสูงนะครับ ครับเป็นไงครับท่านเจ้าภาพการแสดงของท่านเจ้าภาพเป็นไงพร้อมยังครับ ถ้าพร้อมแล้ว แจ้งที่กองบริการด้วยนะครับ ครับ
ถ่ายภาพนิ่งหน่อย ถ่ายกับ
ช่วงรอคณะการแสดงก็คงจะเรียบร้อยแล้วครับ
คณะกรรมการนักเรียนนะคะที่เป็นกรรมการในการ
มองกล้องนี้นะครับอันนี้
เชิญที่หน้ากองอำนวยการนะคะ
เอาหลายๆท่าลูก
ด่วนเลยนะคะ
อันนี้วิดีโอนะครับอันนี้กล้องมองกล้องนี้
หันหน้ามาเยี่ยม
มองกล้องนี้ลูก
ป้าอูหันหน้ามาป้าอู
กรรมการตัดสินกีฬาทุกประเภทเลยนะคะเชิญที่กองอำนวยการด้วยนะคะขณะนี้เลยนะคะ
หนึ่งสอง
ถ่ายอีกถ่ายอีกถ่ายอีก มองกล้องลูก เฟิร์นมองกล้องลูก โอ้เท่มากท่านนี้เท่มาก โอ้เหมือนเกาหลีเลยเหมือนดาราเกาหลีเลย
นักเรียนมัธยมครับ คณะกรรมการกีฬานักเรียนมัธยม
ไปยืนด้วยไปยืนด้วยลูกไปยืนไปยืน
เป็นกองการครับทั้งผู้หญิงผู้ชายเร็ว
ยืนด้วยกันยืนด้วยกัน ยืนด้วยกัน
คุณประธานถึงจะพร้อมแล้วนะคะ
นะครับ
ค่ะถ้าพร้อมแล้วการแสดงเชิญเลยนะคะ
อ่ะยิ้มยิ้ม อ่ะยิ้ม เอาเขามาแล้วเขามาหน่อง หนึ่งสองน้องเฟิร์นหันหน้ามา เฟิร์นหันหน้ามาเฟิร์นหนึ่ง
เฟิร์น เท่ลูกโอ้โหเท่โอ้เท่ระเบิดโอ้โห my god เฟิร์นเตะท่าลูกเตะ act
ครับในขณะนี้เราจะทำลู่วิ่งทางตรงก่อนนะครับ
เฟิร์น action ลูก เฟิร์น action โอ้โห
รอการแสดงเสร็จ
โอ้ my god โอ้ my god
ครับทางเจ้าภาพคงจะพร้อมแล้วครับ
ประเภทเลยนะคะ
เอาขาลงแขนลงลูกดึงเสื้อลงดี
ผู้แสดงถ้าพร้อมแล้วออกมาเลยนะคะ
กรรมการนักเรียนนะครับระดับมัธยมนะครับ ขอให้มาพบอาจารย์วิจิตรด้วยนะครับ เราจะได้จัดเตรียมลู่นะครับ ที่จะแข่งขันกรีฑาหลังจากที่แสดงเสร็จนะครับ กรรมการนักเรียนนะครับระดับมัธยมนะครับ มาพบอาจารย์วิจิตรที่กองอำนวยการด้วยนะครับ เราจะทำการ จัดทำลู่นะครับ ในการเตรียมการแข่งขันกรีฑานะครับ ช่วงที่รอการแสดงนะครับ ทุกสิ่งพร้อมแล้ว
พร้อมแล้วนะคะดนตรีค่ะ
ถ่าย ตรงกลางไปตรงกลางสวยๆ
ขอเสียงปรบมือดังให้กับการแสดงชุดนี้นะครับ
แอโรบิกแดนซ์นะคะ
อาร์แดนซ์
เมื่อได้เห็น
เฟิร์นนั่งมองกล้องนี่ลูกเฟิร์นเฟิร์นมองกล้องลูกเออโอ้สวย
เพียง
action ด้วย
เพลงมาหวาน
action ด้วย เฟิร์น act ด้วยลูก
ซึ้งมากเลยนะคะ
act ด้วย เฟิร์น act ด้วยดิ
หนึ่งสอง
เบ่งตดด้วย act act
น้ำเฟิร์นหันหน้ามาพี่
โอ้
ดูลีลาเด็กๆไปแล้วทีนี้มาดูลีลาเยาวชนบ้างนะคะจะสู้เด็กๆได้หรือเปล่า
มองกล้องลูก
คอยแอบมองเขาอยู่ได้ แลกใจไม่เบานี่ใจของเรา จะทำฉันได้ให้เขารู้ว่า รักเขาหนักหนา
เฟิร์นมองกล้องลูกมองกล้องลูก มองกล้องลูก โอ้โหเบ่งพุงด้วยน่ารักจริงๆเลย มองกล้องลูกมองกล้องโอ้ เบ่งพุงด้วยโอ้งามจริงๆ
สวยๆจ้า
act ด้วยลูก act เฟิร์น act act ท่า act ท่าโอ้ยกตัวนิ้วยกตัวนิ้วโอ้ โอ้ มองกล้องลูกมองกล้อง มองกล้องนี้
เดี๋ยวกล้องไม่แก่ไหมลูก เดี๋ยวกล้องไม่แก่เดี๋ยว
โอ้ โอ้
ท่าทางและลีลาที่อ่อนช้อยนะคะประกอบกับเพลงนะคะ เป็นจังหวะที่สวยงามมากนะคะ นอกจากเยาวชนแล้วนะคะสังเกตนะคะด้านหน้าซ้ายขวานะคะเป็นนักเรียนมัธยมของเราเองนะคะเป็นการสัมพันธ์ระหว่างโรงเรียนกับชุมชนนะคะ เห็นว่าหุ่นดี
โอ้ สวยสวยสวย
โรงเรียนและชุมชนนะคะ
โอ้ โอ้โห โอ้โห สวยจริงๆเลย โอ้โห แอคด้วย โอ้โห
ท่านี้บริหารพุงนะคะ
สวย
เอวดีกันทุกคนนะคะ
โอ้โห
สังเกตนะคะใครเอวดีที่สุดนะคะ
โอ้ร้อนแดดพอแล้วไหมลูก
ผู้นำทีมนี่เอวดีมากๆนะคะ
ร้อนไหม ไปพอแล้วลูกไป